พรรคเพื่อไทยนะครับยังไม่มีแผนที่จะพิจารณาเรื่องการไปจับมือร่วมกับพรรคก้าวไกลเนื่องจากนโยบายหลักของพรรคก้าวไกลเนี่ยเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายการหมิ่นสถาบันหรือว่ามหนึ่งหนึ่งสองครับ อุ๊งอิ๊งนะครับชี้ว่าหวังว่าคณะกรรมการราชทัณฑ์เนี่ยจะอนุญาตให้พ่อของเธอซึ่งอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วเนี่ยรับโทษที่เหลือที่บ้านได้ในขณะที่มีคำถามมากมายเกี่ยวกับความจำเป็นในการให้ทักษิณเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งอุ๊งอิ๊งนะครับกล่าวว่าพ่อของเธอเนี่ยป่วยแต่ก็ต้องมีชีวิตรอดและว่าเธอเนี่ยได้เยี่ยมพ่อแค่สองครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นครั้งละไม่เกินสามสิบนาทีครับอุ๊งอิ๊งสัมสื่อยุ่นครับไม่จับมือก้าวไกลหวังราชทัณฑ์ให้ทักษิณกลับไปรับโทษที่บ้านได้ครับกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เดือดในโซเชียลอยู่ในขณะนี้เลยนะครับคุณผู้ชมหลังเมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบเก้า มกราคมเนี่ยสื่อญี่ปุ่นนิเกอิเอเชียได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ของนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบุตรสาวคนสำคัญของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับโดยแพทองธารนะครับกล่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะอยู่ด้วยกันภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินท่ามกลางการคาดเดาว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีและนายเศรษฐานะครับอาจจะต้องลงจากตำแหน่งหลังการเมืองไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในเดือนพฤษภาคมครับ โดยคุณแพทองธารหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะครับกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์กับนิเกอิเอเชียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะครับว่าเธอเนี่ยคิดว่าเศรษฐาคือคนที่ใช่ในชั่วโมงนี้สำหรับประเทศไทยและหากรัฐบาลสามารถอยู่ได้อย่างนานจะมีเสถียรภาพก็จะเป็นสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับรายงานนะฮะระบุว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยในวัย สามสิบเจ็ด ปีได้เข้าสู่วงการการเมืองเมื่อปีที่ผ่านมาหลังจากที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งในสามตัวแทนพรรคในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยชื่อของแพทองธารและความคล้ายคลึงกับพ่อของเธอเนี่ยได้ช่วยผลักดันคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยให้เพิ่มสูงขึ้นจากการสำรวจก่อนหน้าการเลือกตั้งที่มีขึ้นในเดือนพฤษภาคมครับแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นพรรคที่มีคะแนนมากที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลโดยได้คะแนนเป็นอันดับสองรองจากพรรคก้าวไกลครับโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้จัดตั้งรัฐบาลชุดปัจจุบันขึ้นจาก สิบเอ็ด พรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งพรรคที่มาจากพวกของกองทัพหลังจากฉีกตัวออกจากพรรคก้าวไกลสร้างความผิดหวังให้แก่ผู้ที่ลงคะแนนเสียงให้ที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลชุดเก่าที่มีส่วนเกี่ยวโยงกับกองทัพโดยในเรื่องดังกล่าวนะครับคุณแพทองธารเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอไม่เห็นมีทหารคนไหนมาวนเวียนอยู่และจะไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป เราควรจะ move on และหยุดพูดเกี่ยวกับประเด็นดราม่าทางการเมืองโดยคุณอุ๊งอิ๊งนะครับกล่าวต่อว่าประเทศเนี่ยหยุดนิ่งมาพักหนึ่งแล้วเรามองในภาพที่ใหญ่กว่าเราเชื่อในสิ่งเดียวกันไม่มีความรุนแรงและต้องการให้ประเทศเนี่ยดีขึ้นซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งนะครับกล่าวถึงพ่อของเธอไว้ด้วยนะฮะในตอนหนึ่งเนี่ยเธอได้บอกว่าหวังว่าคณะกรรมการราชทัณฑ์เนี่ยจะอนุญาตให้พ่อของเธอซึ่งอายุตั้ง เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วเนี่ยรับโทษที่เหลือที่บ้านได้ในขณะที่มีคำถามมากมายนะครับเกี่ยวกับความจำเป็นในการให้ทักษิณเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเธอกล่าวว่าพ่อของเธอเนี่ยป่วยแต่ก็ต้องมีชีวิตรอดและเธอได้บอกว่าเธอเนี่ยเยี่ยมพ่อแค่สองครั้งต่อสัปดาห์โดยไปพร้อมๆกับลูกของเธอโดยมีเวลาในการเยี่ยมเนี่ยครั้งละไม่เกินสามสิบนาทีครับโดยคุณแพทองธารนะครับเธอกล่าวต่อว่านายเศรษฐาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เธอไว้ใจเป็นอย่างมากและได้มีการปรึกษาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมากมายพร้อมกับยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีแผนที่จะพิจารณาเรื่องการไปจับมือร่วมกับพรรคก้าวไกลเนื่องจากนโยบายหลักของพรรคก้าวไกลเนี่ยเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายการหมิ่นสถาบันซึ่งเป็นเรื่องที่เกินขอบเขตที่จะยอมรับได้สำหรับพรรคเพื่อไทยและพรรคอนุรักษ์นิยมอื่นๆครับเราไม่เห็นด้วยกับหลายอย่างเช่นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วและเราเนี่ยได้ให้เหตุผลทั้งหมดที่เราไม่สามารถร่วมกับเขาได้คุณอุ๊งอิ๊งกล่าวฮะโดยจากประเด็นที่เกิดขึ้นนี้นะครับคุณผู้ชมฮะข่าวเนี่ยถูกนำเสนอออกไปโซเชียลก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างล้นหลามเลยนะครับโดยโซเชียลเนี่ยได้บอกว่าช่วงเลือกตั้งเนี่ยบอกจะไม่จับมือสามปอปิดสวิตช์สามปอสุดท้ายจับมือแก้มหนึ่งหนึ่งสองสุดท้ายบอกไม่แก้เลือกตั้งครั้งหน้าใครจะเลือกเพื่อไทยคิดเยอะๆนะตอนหาเสียงบอกพร้อมให้ความร่วมมือในการผลักดันเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่หรือครับมาวันนี้กลับมาบอกเรื่องนี้เกินขอบเขตจะยอมรับได้อันนี้เข้าข่ายตบัดสัตว์กับที่หาเสียงกับประชาชนไว้ครับอ่านสัมภาษณ์มาทั้งหมดเชื่อได้อย่างเดียวคือเรื่องที่บอกว่าจะไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลส่วนเหตุผลที่ให้ไว้คือเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยยังไม่รู้ว่าเชื่อได้จริงหรือเปล่า คำแรกจั่วหัวข่าวต่างชาติก็ลูกสาวทักษิณไม่ดูความสามารถของอิงเลยแง่แง่โลกเชื่อมถึงกันง่ายดายคำพูดตอนหาเสียงสูตรผสมจนเกิดเป็นรัฐบาลจนกระทั่งคำสัมภาษณ์ครั้งนี้เขาประเมินคุณนอกจากนี้ครับเพจดังบนโลกออนไลน์อย่างเพจวิวาทะฮะก็ได้มีการหยิบยกประเด็นที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเคยลั่นเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับโดยระบุว่าหนึ่งหนึ่งสองในสิ่งที่ต้องแก้กันสำหรับอิงไม่ล้มเจ้าอิงขอชัดเจนตรงนี้ว่าไม่ล้มเจ้าหนึ่งหนึ่งสองที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคดีที่ถูกฟ้องเยอะขนาดนี้มาก่อนแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยคดีเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวถามว่าปัญหาเนี่ยคืออะไรปัญหาตอนนี้มันไม่กำหนดแล้วใครฟ้องก็ได้จะเป็นใครก็ได้ จนถูกนำเอากฎหมายฉบับนี้มาเล่นเป็นการป้ายสีกันทางการเมืองเป็นเครื่องมือทางการเมืองมันควรจะกำหนดให้ชัดเจนใครฟ้องได้โทษอยู่ที่เท่าไหร่อย่างไรใครฟ้องได้บ้างให้เป็นผู้ถูกฟ้องมันคือต้องกำหนดรายละเอียดแต่ทุกอย่างเนี่ยอย่าให้อิงพูดตอนนี้เพราะมันจะไม่ถูกต้องไปพูดกันในสภาถกกันในสภาแต่ต้องถกกันโดยละเอียดกำหนดให้ชัดเจนใครฟ้องได้บ้างกฎลงโทษบทลงโทษเนี่ยเป็นอย่างไรนี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแพทองธารชินวัตรหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งครับกล่าวไว้เมื่อเดือนมีนาคมปีหกหกโดยเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยณขณะนั้นครับและทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมฮะเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตเท่านั้นนะครับลูกเพจของเราล่ะฮะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะฮะ